สบ,บายดีสบ,บายดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิ่อทุกคนทุกคนทีเขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนอกน้อยบ้านนาเซ็นการเซ็นเคยนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สนกให้ทุกคนได้มาเบิึงฝาบรรยากาศในงามเสาอยู่ที่มูบ้านพอต้องเรื่องนะทุกคนเนาะอ <Hey. S 1> ู้วางแอบเขาปะไว้ดินเฮ้ยวู้เฮ้ย Mèo hết uh, uh, uh. Yeah. Anh anh ở khuyến hương Anh anh nè Anh anh khuyến hương Vang đi đi ô Vang đi đi Bà Cả lâm mất

เดียอาจามาให้กก็นี่ย่านไปนึงมือไข่มืดหุกน่วยเนาะกะล้ำปีก็เผดแล้วเนาะไปเบ้างเฮ้าเฮ้จั่นกันเด้วยอ้อยอีกขนาด ít bò nhắc đây khương ít bò no. sữa khen nhau no. nhắc đây là sọc ở đâu du anh du nè du anh này nhắc đây là phải sọc ở nơi đâu ừ họ chăn nhàng nhàng du anh cái lâm nè nhang nhang bột kẹn kín hạt cà lâm nè hạt nè kẹn kín đơ tôm kẹn าดลูกไก่นะบังไก่นะตัวสีออกก็มีเตอสีอยน่นก็มีเนาะก็ได้ออกขั้งว้เป็นหนักก็ออกจากออกซิได้เห็นเนาะมือดนักก็ขึ้นเตมเหมือน ยังบ่เอาอันฮ่านันโดนเเฮ้ยฮ่าฮุมอันเอาฮั่เมื่อวานนี้นะเอามาห่มเลยเอาห่มมันเนาวแล้วฮ่เอาห่มอุ่นดีเอาห่มเดอไปทุกคนสานกจะพาไปบึงเพื่อมาเนาะมาเมื่อคืนนี้ทุกคน ประมาณอ่ากระจิ้วเนาะเก้าโมงเมนเก้าโมงนี่แหละพืนมานะะสสนุกจะพาทุกคนไปบึงว่าจะเมนผููได้เนาะมาพอดีน้องสาวเพิ่นจะไปส่งแม่ก่อนทุกคนเมื่อคืนนี้ก็หากันมาโนนหิ ไปเบิ่งกัน,ว,นกว่าจะมีหนได้เป็นเาคำน้อยเม็นจะหายีลับนี่ยคำน้อยนะบุด้เรื่องเนาะไป็นโลก,กินเล้ามาเรามาบุจักลำบุจักเมีย่ยงหงวกักวักอย่างนี้เนาะบุญมีก็ตื่น บุญมีรับบ่ได้คำนอยลำขึ้นเบาบักแหง,แหงมาประมาณเก้าโมงนี่แหละเบาคำน้อยมา จักม <Yeah. laughs> ีเพ <sein> <aging kav> <uit> <laughs> <k ins> ิ่นอกไปกินเหล้าอยู่ซะหื้อนํามามึงล่ํามาฮ้องเพิ่นประกาศสมัยจําน้อยมีมีทางนีเพิ่นก็บอกลูกด้ใปกงไ่เขารับขนนเพิ่นก็บอกลูกนแต่ว่าลูกเพิ่นกินเหล้าแล้วบ่ฟังเนาะยังว่าลูก Nuôi Lập vô Ở đây là bao không nói tươn nó chăng Mà tham bao không nói to nó thức nó Đã về là lúc rồi nọ เป็นเ <laughs> สด็จเมื่อคืนนี้นะหล,ล,ล,ลับดีบ่าหลับดีค่ะแหลับดีปอดหลับดีบุตรีนะหลับดีบุตรีเอราเราเมนหัวใจหัวหนุ่มโบจักลำบบจักเมียงเลยปงเป่งปงเป่งอยู่นี่แม่นหัวใจหัวหนุ่มเราปิดอีพ่อป้ายเลยอีพ่อมาเลยว่ะ บอกเขาบอกอีพ่อฮันไปคนล้ว่าก็บอกที่ไห่เนี่ยยังปกดเพลงบอกยังมันยังอะยังยังบอกไปนําอีพ่อไปแล้วไปแล้วอยไปเลยยังกับคืนมาไปแล้วกลับมาอีนุ่นเขาไปแล้วเอออีน ouais> ุ่นไปนําพ่ออีนู่นเขาไปคำน้อยอันคำน้อยมาเมื่อวานนี้แล้วคำน้อยออกไปบ้าน เอามาอันตุข้างตุข้างตุข้างนะต่างคนละมันมีเป็นตัวโบเห็นเอาไปเยอะเลยและแม่ฮั่นเนี่ยแม่ฮั่นแล้วเอาโบน้ายี่ฟไวยี่ฟัวก็บอกเอาเถอแม่แม่นกบุได้ลูกมาเบิ้งคำน้อยสำน่ะมันอีอีแม่ฮั่นเราแม่ฮั่นเอาไปลูกก็บอกเห็นเราหัน พอคันเอาแล้วคำนอยเป็นเซ้นเป็นเอ็นเป็นแล้วทุกคนเป็นผัวค่ะเนี่ยนี่เมื่อคืนนี่คำนอยมาเราคำนอยออกไปบ้านไปบ้านเรากินเล้ามาแล้วนี่บุงูจากย่งแล้วนะ่เมื่อคืนนี่คำนอยมาหอนมีนกบได้ลูกจากบ้านเลยมีนกบุลูกมาเบิ้งเลยมีนกยานกูกปากกระเดียวก็ว่าเนี่ยคำนอยว่าไม่นกเอาอันเอาตัวข้างตัวลิงไม่นกบุด้เอาไม่นกบุด้เอา แม่นี่ก็บหมาอาวรูปเจ้าหลับเออหลับรูเหลืวกเขาคขน้อยไปค่ายอยู่ใสไปค่ายปยจุ่บานแล้วเขาอันเขาเอาเงินฮะเขาได้อ้าวเงินเได้สองพันเาคือเนเบิ้งนีมีี ໃດອັນໃດຊິມາໄປໄຂເບິດເລືອດໃຕ້ຮົ້ວມາໃຫ້ແມ່ໄດ້ມາກໍເອມາໃຫ້ແມ່ກິນດິເອຄໍານ້ອຍມື້ນີນາະໍານອຍມາລະສານົກມາກຂນ້າົ້ອົາກາົກກມ ต่มีบ so like like ุม yeah. ok. ีอ so ันเราบุญนำไปอยู่สำหรับโครงการลูกออกมาเนาะเมื่อคืนนี้ป้อทุกคนรับกระปุไสเลยบุญมีกะให้ให้ยอนยั่งยอนเบาคำนอยกินเหล้ามาแล้วมาบัวจักเฮ็ดยั่งตัวเฮ็ดยั่งกึ่งกึ่งกังกังบัวจักหงบัวจักลำไม่ย่งลำแล้วกับหงบุงเบงบุงเบงบุนึงแล่นขลุขละขลุขระที่ลูกมาเบิ้งสบายเฮา เป็นหุ่นยิงเฮา่านลูกมากันค่ำกันคืนว้าไอพ่อกระเฮ็ดเลยแล้วข้ามาแล้วขาเขาเพิงหันครับตุ้มมี่หันขากินข้าวอยากกินข้าวก็อยู่บ้านขาก็บร่ได้กินกักเคื้อกินตีเหล้าหัน น่กินเหล้าฮัลเหลกลับมาคือเขากินยู่ดีมาแล้วได้มาก็ได้อันไข่มาแล้วก็มาซื้อของกินมาให้แม่กินเดียวอันนี้กินแต่เหล้ามาแล้วมายานกินของกินแม่บ่งดูไข่แม่น่ะไข่สิบน้อยอย่างแต่น้อยเดียวทุกคนเอ้ยนี่กินของแม่เบิรอันเต้า้อยเมื่อคืนนี้น่ะจงไว้ให้แม่กินเดียวตัวเองก็กินแน่กันมาต้มซมีก็ใส่้นยนึง ตัวมีหงหนึงเอาไข่ฮันซาหน่อยนึงมีอันนี้ตัวเองมีหัวดากินมดแม่กินสายอันนี้น่ะนี่แหละเขาบริษัทอะไรตัวเอ็นเป็นลูกเป็นเต้าก็ห้าฮะนี่กินเดียวอันนี้มานยากกินเด็กของแม่งถ้าอยู่คนเขาหมดหลอก ทนากันทนาจะไปหาหาป่ากันใส่มะคอ<บ>น้อยซ้ำแค้นบ่บ่ชุกบ่ชุกอืมลูกเป็นลูกเบิ้งบ่ชุกเฮ้ยตัวเองนอนอ่ากวนมุ้งเมื่อคืนนี้น,นั่นมุ้งเมื่อคืนนี้มุ้งบ่ได้นอนมุกเองตื่นแต่เสาบ<อ>่ตัวเองจะให้มานอนวันนั้นนี่จะให้ลูก จนได้เป um, uh, like so uh, mm, so ็ดงนครึ่งแล้วตัวเองจะให้อีลูกลูกนี่ลูกเบิ่งอันลูกเปมามาหึอันอีพ่อก็เห็นแล้วอืออีพ่อก็ไปป่าหุนพอดีบ่าวนำไปนำเอาอีพ่อไปแล้วบอกสัตติ๊กไปนำเอาพอตรงเรื่องเฮาเพื่อจะไปอ่าแสดงอยู่งานบุญกองเขาย่างเนาะมาครับผมมานี่ มเมื่อคืนนี้แม่นกได้ยินแม่นกได้ยินคำน้อยนี่ส่วนเอาแม่เฮามีไปป้าจักแม่นอันคำนอยนี่จี้ออกไปแล้วมีคนว่าคนแงอ,อย่างกระบบหูเนาะ <c oughs> หรือว่าเป็นเซนเป็นเอ็นเราเมากระบบหูทุกคนมาเรามาส่วนอเอาแม่ว่าเฮาจีไปเอาอันอียง้งไปเอาอีเต้าไปเอาอีจอมแล้วส่วนแม่นี่นี่เขาป้าแม่บอกเมื่อคืนนี้คำนอยส่วนนี่เขาป้านบอกเรต้องไปเดอ้อ กันไปป้าคำน้อยบบไปอันโบห้าของกินให้เจ้ากินกูกันอันขันคำนอยห้าเจ้าไปป้านี่คำนอยกีป้าเจ้าอยู่ฮูเดลหรอกมันจีโบห้าของกินให้เจ้านี่คือมานี้มันมันกันยังอันได้ของกินมามันกันยังไข่เบิดเงินกับโบห้าเจ้าเงินกับโบห้าแม่ได้ใจหัวโคโลเขาบอเอาเขาบุซื้อซื้อหัวมันนี้น่ะกันเขาซื้อนี่มันบอกมาหเจ้ากินซ้ำอืม มีแต่มันสิไปหย่านของกินเจ้าใดบ่จังสีใดทุกคนขํน้อยบ่ต้องมายั่วเอาแม่บ่ต้องไปเอาอันยั่วผู้อื่นเขาไปปลาแม่กินเหล้ามากัวัดนั้นเขายั่วมากัวัดนั้นตกข้างนี่อามาเลูกปดอหบักอันบักแมันปอกนึงกับเาเาปอกนึงอริกันเอาไปให้แน่ปาดปาดเฮก บักอันไอ้มันอันอีกคิงฮันเข้ามาแล้วเขาเอาไปคนเนี่ยไปพูนเอาเหล้านี่เขาซื่อชับฟอกแล้วอีพอฮันเนาะเข้ามาแล้วมาหื่ออีลูกนี่ลูกนี่ก็เอาหื่อใบหนอทันเขาเอาไปเนี่ยมามาชอบคนเนี่ยมานี้แน่มาชอบคนเขาเอาไปคนละไอ้อีคิงนี่วะเห็นช้ำ โเหิญโเห็นเมื่อเมืม่อคืนนี้นะคะ่ะอีกทีออกมานําอันคำน้อยเออเข้ามาน่ะซื้อคำน้อยนี่เนี้ยเข้ามาเนาะหั่นนะครัเอาไปไปเข้าไปกินเข้ากินเล้าอยู่ฟุนน่นแน่ยุ่นะคเอาไป<น>เสื้อนะทุกคนเบาคำน้อยกินเล้ามาเราเป็นยูซิเล่เบาบมเป็นตาฟัางเนี่ยกันย่ำบากินเล้าให้ก็เป็นผู้เป็นคน ยังบบกินเหล้านะคันกินเหล้ามาแล้วก็จังสี่เหละกเอาลูกก็เห็นเขเป็นหูเป็นคนอย่างเลยหายากไปยังมาเขาเชื่อ่เล้าแล้วเขาเอาไปตุ๊กข้างหันเขาไว้จะเป็นหัวเฮาเอาไปหุ่นเล่าซมปอกชิดปอกเขาเอาไปเออกินเล้าเม่นกกับพอนำโบกแล้ว กินให้กินเป็นยามกินน้อยนึ่งแล้วก็โหโบต้องกินไล่อันอดบบได้แต่เฮก็ได้อันนี้อย่างกินมีเขาได้ก็กินมดกันฉะนั้นแม่ก็บอกตื่นรับเพิ่งเมื่อคืนนี่นหะไม่นกบบได้หลับบบได้นอนเลยบุญมีก็ตื่นบุญมีก็ให้อีกเมื่อคืนนี่นหะยอนย่างย้อนคำน้อยฮัน บุญมีหลับดีๆคำน้อยมาป่ง,งเปงป่งเปงอยู่นี่บุญมีกระตื้นตื่นเด็กน้อยกับโบไฮโบไฮใช่ไหมบุญเมื่อคืนนี่บุญมีหลับบะได้บุญมีไฮตัวเองเมาป่งเปงก็บได้ยงีน,อนอพอบล็อกแล้วว่าให้อยู่นี่อยู่เฮ็ดเวียกน้ออีพ่อนี่กันเขาไปป่าน ได้ของกินมาไปไข่ได้กินเหล้ากินยามากมาเมานานมูอยู่นี่มาซ้ำบ่นำยังมางัวอาแม่เข้าป้าอีกเม่นเม่นหัวดำบอกคำนอยบอกให้คำนอยมางัวอาแม่ไปป้านช่วงบาวัดเนี่ยโอ้แล้วนี่ช่วงบาวัดเอาเขาให้คำนอยกินบลอกบลกินนะคำนอยกินเขาน้ำผึ้งกินอีแม่อีแม่หันน่ะแล้วเนี่ยเป็นอย่างคำนอยอย่างโบฟังความอัน เมนกบฟังความหัน้ำได้ได้หัดได้คันหาบฟังบัดนี่หรอฮะคำนอยบตองเอาเขาบตองกินเขานํำหัวนำบตองกินเขานํำเมนกคันหายักได้มู่เขาไปป้าคำนอยไปยูป้าหูเดียวเลยเมนกว่าจังสีไรเขาเขาเมนกกับบอกให้อีกไปฟังความย่งอีช่วงไปฟังความย่งอีวัด ข้าสีได้เอาเขาให้คำน้อยกินเห็นบอกเขาอัน <Ừ. S 1> มาก็มีแต่ม,มาเอาเล้านำคำน้อยไปกินน่ะเออเล่าเนี่ยพอรถยิ่งขึ้นนะหนูสาวผมกินก็ได้หรอกอีคำน้อยกินเขาได้กินของกินดีนำพอนำได้กินของดีออได้กินของกินดีนำเมนกแล้วก็เสื้อฟังความเนโอดูผู้ความเป็ดดูพุนลวงวัดทู ลำซี่เด็กขิงฮันดตัววะบอกไอแม่หันไปไปอยู่ป่าเนี่ยบ้านหันบัยยุ่งเลยเขายั่วโมฉันคุณได้ยั่วไปขิงนะอีกขิงเลยนี่ยู่นี้น่ะดินเฮือนกระจัดสั้นเฮาแล้วเฮาอีพุกเฮือนแล้วบุมีเข้ามาไอ้น้าอวยนกไปซอกเอามาฮั่กิน มาใดเขามากินอยู่นี้บุไดไปเห็นให้เห็ดส่วนเมียงบุมีของกินมาไอ้น้าเอมอนนกห้ามาสุกินอยู่นี้เห็ดไทยอยู่พุ่นเห็ดไทยอยู่แปะหน้าแปะบนลุ่มพันลุมพันกับบุไดฟันเพื่อให้เห็ดส่วนยู่นี่มันก็ะสับไมหอแห้งแล้วดีกว่าน้องที่ไปดินล้นเซกหาก่อนดินก่อนซกห่าดินอยู่เติมมันปักลายพอดี ไปเอาวันกล้ห่างขึ้นมากเนาะไปตัดเอาหน่ะตัดเอาออกไปต้องไปยุ่หันนะเขาบอกห้นแล้วเขาบอกเฮิร์นเลยเนาะมีแต่เฮิร์นจับสั้นดินนี่ห้นคนไปฟันปาเมียงปาสงวนเขาเขาจับไปซคุกได้เ้ยใช้คุก,กก็กลายเป็นไฮซิปกะไม้โอ้โห่ออดิไปซื้อเขาไปขั้งค,คอ,กอ,งอกไว้บัวลอออกไปล็อกเออล็อกก็บกล็อกแล้วอยู่หันเลยมอนี้น่ะ อยู่สบายบ่ได้กินข้าวก็ตายอยู่หั่นก็ยาว่วลาแต่น้องตาแต่คําน้อยคําน้อยอยากไปฮุกก็ไปอยากสบายก็อยู่นําพอนําอยู่นํามนกนีอยู่นี้หากินอยู่นํากันนี้คันอยากสบายอยู่นีคันอยากฮุกแล้วก็สิไปก็ไปตามสบายแล้วม่เฮามีนี่บ่ต้องไปเด้อเออบ่ต้องไปอยู่นําลูกอยากินยงลูกก็ห้ามมาให้กินอยู่นําลูกเด้อ ว่าจังสี้วได้ทุกคนในเมื่อเขาเวาแนวได้กับโบฟังโบนับ่นแล้วก็จำเป็นปอยแล้วบ,บางเอันที่เขาวาดดีมันบอดดีสำหรับเขาก็มีเนาะ แมวมีบัต้องไปเด้อบัต้องเสื้อความคำน้อยเด้อคำน้อยมันเป็นชีบาแล้วเด้ออือยูยูนำลูกนี้อยากกินอย่างไรก็บอกลูกเอามาให้กินอยู่นำกันนี้สบายแล้วเนาะกันถ้าไปนำคำน้อยคำน้อยก็จิไปปอยเจ้าจุปาเจ้าหากินใดมาคำน้อยก็จะกินน้ำเจ้าแค่น่อืออ้จังใจเลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ชาวนกก็จะได้ขอนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาองสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบ,บายดีบ๊ายบาย,บาย,บาย